ตอนนี้เราก็มาถึง นี่แล้วนะครับหุบผาสวรรค์แล้วนะครับนี่ ผาสวรรค์ ที่ราชบุรีนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินขึ้นไปบนภูเขาให้ดูวิว ดูวิวกันนะ นู่น เดี๋ยวเรากำลัง นู่นนะเห็นเจดีย์อยู่บนยอดด้วยไหมฮะนู่น โอ้ย เดี๋ยวเรา จะเดินขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เราก็ จะเริ่มต้น ผจญภัยแล้วครับการเดินทาง ไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่านะเห็น บันไดขึ้นไปแล้วก็โอ้เห็น อยู่บน เห็นเจดีย์เห็นอะไรอยู่บนยอดโอ้โหนี่สวยจังเลย ไม้ด่าง ดูสิ โอ้นี่ ฮะ เต็มเลย น่าจะใช่นะด่างเนาะ โอ้เป็นดงเลยอะ สวยงามนะครับไป เดี๋ยวเราไปกันดีกว่า จุดมุ่งหมายของเราอยู่ข้างบนนู่น นี่นะฮะ ทางขึ้น 365 ขั้น จะไหวไหมเนี่ยโอ้โหดูนี่เป็นแผนที่นะฮะ สันติเจดีย์พระสังกัจจายพระพิฆเนศพระพุทธรูป นิรภัยทุกทิศพระเยซูถ้ำลับแลเจ้าแม่กวนอิมนะฮะนี่ เขามีแผงผังบอกไว้นะครับนี่ ทางขึ้นเขาสันติเจดีย์เขาเรียกว่าเขาสันติเจดีย์ พระพุทธ ถวายเนตรนิรภัยทุกทิศนะเจ้าแม่กวนอิมพระเยซูนี่ฮะทางขึ้น โอ้ my god จะไหวไหมวะ อ่ะไหนๆมาแล้วเนาะตั้งใจมาแล้วก็โอเค เริ่มต้นการผจญภัย สูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห หลายขั้นเลยอ่ะ ไป เริ่มต้นการผจญภัยเขาก็มีราวให้จับนะ356 ขั้นนะครับนี่ โอ้ แต่เขาก็มีจุด ให้พักเป็น ตลอดทางนะครับ นี่ อันนี้แค่ ชั้นแรกเนาะ โอ้ตาย โอ้นู่น สุดหายใจแป๊บ ไปกันต่อ นี่นะทางนี้เราขึ้นมา ตอนแรกเราไม่ได้นับนะนับที่เราขึ้นมาเมื่อกี้100 150แล้วนะ150ขั้นแล้ว โอ้โหนี่นะ ทางขึ้นนะ โอ้โห พักเหนื่อยแป๊บ ไปกันต่อ มาถึงแล้วนะครับนี่ สักการะพระบรมสารีริกธาตุนะฮะ แล้วก็จะมี สระบัว ถ้ำลับแล พระเยซูไปทางนู้น อันนี้ เรามาถึงจุดพระสังกัจจายแล้วนะ อันนี้คือ คุณอยู่ตรงนี้ พระสังกัจจาย นี่นะฮะ นี่เป็นพระสังกัจจายนะครับ สักการะพระบรมสารีริกธาตุก่อนเนาะ ไงอ่ะ แค่356ขั้นเอง ที่ ไปผาชมจันทร์ที่ สุราษฎร์ ที่เกาะสมุยโอ้ย สูงกว่านี้อีกนะ ก็ยังไปมาถึงมาแล้วนะ ไปมาถึงแล้วนี่ก็ แค่356ขั้นเองจิ๊บจิ๊บ ไป เว้ยมันก็ต้องเดินขึ้นไปอีกอันเนี้ย ทางนี้ยังเดินง่ายอ่ะเพราะมันเป็น แบบซิกแซก ถ้าเป็นแบบตรงๆเลยอ่ะมันจะทำให้เราเหนื่อยมาก ขึ้นไปข้างบนอีก <coughs> ป้ายสลักก็ แทบจะไม่เห็นแล้วนะ โอ้ย ว้าว นี่นะฮะ ในสุดเราก็ขึ้นมาถึงแล้วก็จะเห็นวิว ภูเขาวิวท้องนานะครับนี่บนยอดเขาเลยนะเราขึ้นมาบนยอดแล้วนะ สวยงามมากนะครับร่มรื่นแล้วก็เป็นทุ่งนาสีเขียวนะครับแล้วก็มีภูเขาเป็น background ด้านหลังนะครับ มีต้นมะพร้าวต้นไม้ใหญ่ๆสวยงามนะครับ สวยมากคุ้มค่ากับการ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ สูงเลยนะ นี่นะ อันนี้คือ ว้าวมาถึงแล้วนะ พระพุทธรัตนมณี ศรีหุบผาสวรรค์นะครับนี่ โอ้โหนี่นะครับ ให้ดูความงดงามนะครับนี่ หอบนะครับหอบไปเดี๋ยวเห็นวิวแล้วเราก็จะตะโกนว่า วิวสัน ขอยืมคำของ บาสโกเวนโกมาใช้หน่อยนะครับวิวสันสวยมากๆครับ ว้าว นี่ฮะ วิว360องศานะครับพาโนรามา นี่นะ สวยมาก โอ้ เป็นวิวท้องนานะครับนี่ ท้องนาก็มี ภูเขาแบบโอ้ สวยงามนะครับนี่ ตรงนั้นก็จะมี วัดเหมือนกันนะ วัดอยู่บนเขาเหมือนกันนี่ ว้าวสวยงามนะครับ ไปดูรอบๆไปดูวิวรอบๆกัน นี่ฮะ โอ้ ระวังก่อนนะ ว้าย นี่นะครับ ว้าว สวยมาก สิ ก็คุ้มนะที่ปีนขึ้นมา โอ้ดูวิว งดงามมากนะครับ ไปตรงนี้ โอ้ยดู สวยงามนะครับ พระระฆัง เพื่อสันติภาพนะครับนี่ ตีไหมนะ ว้าว มองไปตรงไหนก็ สวยๆทุกวิวเลย โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป ตรง จุดพระเยซูยืนนะครับนี่ พระเยซูยืน ยังไงล่ะ นี่เหรอ โอ้โห ใช่ปะวะ โอ้ นี่นะครับ ปีนเขาอีกแล้ว โอเค ไหนๆมาแล้วก็เที่ยวให้ถึงให้ครบทุกจุดเนาะ แต่สระบัวเราก็ ผ่านมาเนาะไม่เห็นมีอะไรเลย โอเค จุดแรกเราก็ไปแล้วนะพระสังกัจจายแล้วก็ พระบรมสารีริกธาตุนะนี่เดี๋ยวเราจะไปตรง พระเยซูยืนนะอู้ดูต้นไม้สิ ดูราก อู้ นี่นะ รากไม้ สามเมา โอเคไป เรามาเจอนี่ก่อนเลยนะ พระพิฆเนศก่อน อันนี้คือ พระพิฆเนศนะครับแบบว่ามา นี่นะ พระพิฆเนศ พระพิฆเนศสีขาว นี่นะ รกมากนะถ้าดูไม่ดีก็ ไปไม่ถูก นี่ฮะ โอ้ ใช่เปล่าวะ บุกป่าฝ่าดงเข้ามาครับข้างทางก็จะเป็น ป่าไผ่นะครับนี่ แล้วก็จะไปตามนี่นะเขาจะมีผูก ธงเอาไว้นะครับเราก็ดูตามธงนะ ไปตามธงนะครับจะได้ไม่หลง นี่นะ ผูกเนี่ย พระเยซู ยืนอ้าว ดูดิ มีลูกศร พระเยซู อ้าวชี้ไปทางซ้ายแล้วพระยืน อ๋อ นั่นเราไปพระยืนก่อน ไม่ใช่พระเยซูยืนพระยืน โอเคนะครับ เขาเขียนติดกันว่าพระเยซูยืน เดี๋ยวเราไปพระยืนก่อนเมื่อกี้ที่เรา เห็นจาก ตรงที่เราไป พระบรมสารีริกธาตุนะเราก็จะเห็นพระยืนอยู่เนาะเดี๋ยวเราไป พระยืน นี่นะ เราก็มองเห็น พระยืนแล้วนะครับนู่นอยู่ข้างบน นี่นะ โอ้โห เป็นบันไดขึ้นไปอีกนะ เห็นไหม พระยืนอยู่ข้างบน นี่นะ เป็นบันไดพญานาคนะครับแต่ พญานาคไม่มีหัวแล้ว นี่นะ ทางขึ้นไปอีกนะครับ โอ้ย ตอนนี้เราก็ กำลังจะ เดินไปถึง พระยืนแล้วนะครับพระยืน ด้านหลังของเราก็จะมี พระเยซูยืนนะครับแล้วก็ มีพระธาตุอยู่ตรงนู้นนะครับที่เราไปตอนแรกนะที่มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้เราก็มาตรง พระยืน นะครับนี่ โอ้เป็นบันไดพญานาคนะสองข้างทาง นี่นะ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ นี่นะ เราก็มาถึงพระยืนแล้วนะครับนี่เราขึ้นมาถึงพระยืนแล้วนะ อาจจะมืดนะ เฮ้ย พระพุทธ ถวายเนตร นี่นะฮะ พระพุทธ ถวายเนตรนิรัตภัย ทุกทิศนะครับนี่ โอ้ โอ้วิวด้านบน วิวมุมสูงที่อยู่บนภูเขามันก็จะสวยไปอีกแบบนึงครับก็ต่างจากวิวทะเลนะ มันก็สวยกันคนละแบบอะ วิวทะเลกับวิวภูเขา นี่นะ นี่ เราก็จะเห็นนั่นนะ พระบรมสารีริก แล้วก็พระ <coughs> เยซูยืนอยู่ตรงนู้นเนาะ นี่ฮะจุดต่อไปเราก็จะไปตรง พระเยซูนะครับนู่น พระเยซูนะครับนี่ ให้ดูทางลงนะครับนี่ ดูทางลง สุดยอดของทางลงนะครับนี่ โอ้โห แต่ยอมรับนะครับว่าสวยมากวิวสวยมากตอนขึ้นมา มันก็เหนื่อยนะพอขึ้นมาปุ๊บถึงจุดข้างบนนะเราได้พักมันก็ไม่เหนื่อยนะ ขาลงอะมันไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ขาขึ้นอะมันจะเหนื่อยมากกว่าขาลง นี่นะนี่เป็นบันไดทางลงนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเราไปตรงพระเยซูกันดีกว่าเรา ไปครบทุกจุดแล้วนะเหลือตรงพระเยซูจุดเดียว ผีเสื้อ สองข้างทางเราก็จะเป็นนี่นะ เป็นป่าเป็นต้น ไผ่สักมากกว่านะเป็นป่าไผ่นะเป็นป่าไผ่ส่วนใหญ่เลยนะเยอะเลย นี่ฮะ เขาก็จะมีธง ทำเป็นราวไว้ให้นะจะได้ไม่หลงนะครับเราก็ไปตาม ราวธงนะครับ อยู่บนนี้คนเดียวเลยนะมานี่มีคนเดียวที่มาบนนี้แล้วก็ที่นี่นะครับวันนี้ตอนนี้เป็นเวลา 10:42 แล้วเราขึ้นมา ตอนประมาณ 9 โมงได้มั้ง ก็ใช้เวลา อยู่นานเหมือนกันนุ้ยมาถึงตรงนี้เย็นๆ เสื้อนี่ชุ่มเหงื่อไปหมดเลยนะนี่ นี่นะมันเป็น ต้นไผ่นะครับแล้วเขาก็จะมี ราวธงไว้เป็นสัญลักษณ์นะเราก็เดินไปตามธงครับจะได้ไม่เหนื่อยนะครับ นี่นะเราก็มาถึง อันนี้เป็นทางขึ้นนะปะ นี่นะโอ้โห ที่พระเยซูอยู่นะครับตรงนี้ เป็นซุ้มประตูนะ ก็เดินขึ้นไปอีก เอาไป นี่เราก็ จะขึ้นไปตรง พระเยซูนะครับเราไปตรงพระยืนมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวขึ้นไปตรงพระเยซูกันดีกว่านะครับ จุดสุดท้าย ที่เราจะแวะนะครับเป็นพระเยซูยืนจุดสุดท้ายเราก็ไปครบทุกจุดแล้วนะครับพระพิฆเนศสระบัวเราไม่ได้ไปเนาะ พระธาตุแล้วก็พระยืน พระสังกัจจายนะฮะแล้วก็พระเยซูนะครับเดี๋ยวเราไปดูพระเยซูกันดีกว่านะครับนี่เราก็มาถึงรูปปั้น พระเยซูแล้วนะครับนี่ มองจากข้างล่างอ่ะ องค์เล็ก มากนะครับพอขึ้นมาข้างบนนี่ไม่เล็กนะองค์ใหญ่ ใหญ่มาก นี่นะครับ นี่คือ พระเยซูยืนนะครับ ครับนี่ อ๋อ ตรงนู้นคือ วัดเขาอีซ่านที่เรา มาคราวที่แล้วนะครับนู่น นะ นี่วิว ว้าวสวย วิวสารวิวสวยมากนะครับนี่ เดี๋ยวก็ ลงกลับนะครับไปจุดอื่นกันต่อนะครับนี่นะฮะและนี่ก็คือนี่ครับ ตอนนี้เราก็ กำลังลงไปข้างล่างนะครับนี่ เราก็จุดสุดท้ายก็คือจุดพระเยซูยืนนะเราก็ไปถึงจุดสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็ กลับนะครับลงไปข้างล่างกันนะครับ นี่นะฮะ ขากลับเราเดินมาเรามาเจอนี่นะสระบัว สระบัวเนาะตอนแรกเราคิดว่าเราไม่ได้มานะนี่ เดินมาเจอสระบัวนะครับเดี๋ยวเดินไปดูสระบัวกัน นี่นะครับ นี่ฮะ นี่ สระบัว บัวขาวนะครับนี่ นี่นะครับสระบัว นี่เราก็มาครบทุกจุดแล้วนะนี่ สระบัวเป็นจุดสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสระบัว โอ้เดี๋ยวจะเห็นวิว เราก็ไปครบทุกจุดแล้วนะครับเดี๋ยวเรากำลัง จะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ นี่ให้ดูบันไดซะก่อน โอ้ ไป นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะครับ
All I want, me and you, baby. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?